ต้องบอกว่าถ้า คุณแพทองธารไม่พัฒนาขึ้นไปกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลักษณะของการเป็นผู้นำนะแล้วไม่เสริมเรื่องของภาวะผู้นำที่ควรจะมีเข้าไปในความเป็นผู้นำเนี่ย แค่ตำแหน่งผู้นำมันจะไม่พาไปรอดสักกี่น้ำ ต่อให้ประคับประคองจนกระทั่งไปถึงหมดสมัย ท้ายที่สุดเนี่ย คะแนนที่จะได้ เมื่อต้องไปเลือกตั้งกันใหม่มันก็จะต่ำ การที่คนจะมีความรู้สึกว่าอยากจะได้คุณแพทองธารกลับมาอีกทีหนึ่งมันก็จะต่ำนะและตัวคุณแพทองธารเองก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร ดีไม่ดีจะพาบรรดาพรรคพวกทั้งหลายเนี่ยตกไปด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบเดิมเลยเนี่ยนะอนาคตเนี่ยลำบาก แต่ถ้ามีพัฒนาการถ้าเรียนรู้เพิ่มขึ้น ถ้าไม่ไปติดยึดแต่ว่าเอาล่ะ มีคุณทักษิณคอยสนับสนุนคอยประคับประคองมีคนทั้งหลายเนี่ยคอยช่วยกันเนี่ยนะครับอันนี้ผมคิดว่ายังมีโอกาสที่จะเชิดหัวขึ้นได้บ้างแต่ไม่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปักหัวลงอย่างเดียวเลย คุณสมบัติอย่างคุณแพทองธาร ไม่เหมาะสมที่จะเป็น นายกรัฐมนตรี นะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นได้ เพราะเหตุมีเสียงพอ เพราะเหตุว่าคุณทักษิณผลักดันให้เป็น แต่คุณสมบัติแบบที่คุณแพทองธารมีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณแพทองธารนะใครก็แล้วแต่ที่มีคุณสมบัติแบบที่คุณแพทองธารมี ไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ยังขาดอะไรไปมากมาย อย่าไปคิดว่าใครคนใดคนหนึ่งเมื่อมีเสียงพอ เมื่อมีคนพามาเมื่อมีเงิน ก็สามารถเป็นตำแหน่งนั้นได้ อันนั้นมันได้แค่กระพีก็คือเป็นตำแหน่งนั้นได้ใช่แต่มันเป็นตำแหน่งนั้นให้ดีไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นปัญหาของคุณแพทองธาร คือเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่เป็นนายกรัฐมนตรีให้ดีตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ได้อันนี้มันแสดงถึงไม่แต่แค่เพียงการขาดภาวะผู้นำแต่มันขาดวุฒิภาวะ นะครับและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ คือบางทีเป็นผู้นำเวลาใครมาถามอะไรความเป็นผู้นำมันต้อง กล้ำกลืนบ้าง บางทีเจ็บ บางทีแค้นก็มีปุถุชนมี ต้องกลืนเลือดให้ได้ มันถึงจะแสดงภาวะผู้นำออกมา และท้ายที่สุดถ้าเกิดสมมติว่ามันมีคำถามไม่พอใจอะไรเลยนะครับมันจะสะท้อนความมีวุฒิภาวะ นะครับและสุดท้ายก็คือว่าเราควบคุมอารมณ์ได้มากน้อยแค่ไหนการลุกไปแบบนี้เนี่ยคือหายหมดเลย ถ้าเดิมเคยมีภาวะผู้นำก็ถือว่าหายไป ถ้าเดิมเคยมีวุฒิภาวะก็ถือว่าเสียไป ถ้าเดิมเคยคุมอารมณ์ได้ก็ถือว่าคุมไม่ได้ละ ถ้าไม่เคยมีเลยเท่ากับว่ายิ่งปราศจากไปใหญ่เลย
นะครับผมมีคำถามครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ถามนะอารมณ์ยังไม่มาเลยนะ ยังไม่รู้จะถามเลยนะลุกไปแล้ว
ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรที่จะตอบ
นี่ผมโบ
ใช่ พอฟังปั๊บคือต้องรีบไปก่อนไงเพราะถ้านั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะให้เลย